สาวมุ้ยมาแต่เช้าขนาดมื้อนี้
ดอกแรกจ้า
ป้า
มานี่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 นี่
มาอุ้ยเบิ่งเบิ่งท่าปัญหาเฮ็ดพ่อนั่งขัดสมาธิใส่เลย
มันโกงโกะกับมันกระเจ็บเอวเนาะเห็ดแบบนี้เลยแหละ
เอา อ้าว โอ้กำลังขึ้นเลยเนาะ
กำลังขึ้นอย่างวันนี้น่ะ
เอา กลุ่มแรกแหกมานแล้วพี่น้องเลยเบิ่งเอา อืม
โอ้ยสะออนดอกเนาะ
เออดอกยังน้อย
ดอกยังอ่อนๆอยู่
อยู่ใส่กันน้อยคือเก่าเนาะ
อืมไผก็ได้น้อย
เคลียร์มาเป็นหน้าเลย เออ
เอ้า
อุ้ย โอ้ยเสียดายเว้ย
ตลอด
เอาเห็นแล้วเอาเลยจกจกเอาเลยนี่ ดอกนี้ใหญ่นี่ป้า
โอ้ยเนาะเสียดาย
เอาดอกที่เห็นก่อนดีกว่าแล้วเขาจะไล่ขูด นั่นละ นั่นละ
อืมสองดอก
แล้วโชว์
สองดอกติดกันพร้อมพี่น้อง
ตกลงเออพอดีงามพอดีอ่อนเนาะ
อืม
กำลังใหญ่มืออื่นมือแก้ว <laughs> อย่างคักเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง <laughs> เห็นปะ สองหน่วยครับใหญ่ๆ บักใหญ่เลยตัวนี้ เปิดซ้ำกับไข่นกกระทาพุ่นแหละ งามครับเป็นแพรอยู่นี่
อ๋องามกระโดด
เอา
โอ้เสียดายเนาะดอกหน่อยโพด
นั่น
นี่นี่
อืม อ่าอืม
นี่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 
เออนั่นโอ้ย
โอ
เออ้
โอ้
ไปซ่าขยะอยู่เนาะ
อืม พี่น้อง นี่นี่นี่ เคลียร์ขึ้นมาแล้วเป็นยักษ์ใหญ่เลยเนาะ
อืมเอาโอเคกำหนึ่ง เก็บก่อน โอ้ยสุดๆมึง แต่ว่าน้อยๆวะนะแต่ละ หลายกำอยู่เลยเอา อ๋อ โอ้ คักคักคัก โอ้ อาพี่น้อง
นี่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 โอ้
เอา
คักกระโดดพี่น้อง
อุ้ย ควัดดีๆควัดดีๆ
จ้ากรอบหนึ่งพอดี
อ๋อ นั่นเจออีกแล้วนั่น
สองสองสอง
ป๊าด โอ
พี่น้อง
้
มึงนี่ เห็ดนะเนาะมองใหญ่ก็ใหญ่มองน้อยก็น้อย
อ่า
โอ้ยขอยสะออนเห็ดคักพี่น้อง นี่ ตุมุติมิอยู่อืม
โพดโพเนาะ ทั้งดอกใหญ่ดอกน้อยนะ
แห้งเขี่ยแห้งเห็น
ป้าปนกันไป
คือบ่ต้องบ่ต้องก้มนะนั่งเขี่ยเลยพี่น้อง
หมดละ
หมดเลย
เอา
เด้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 
นั่นยังแถมท่าอยู่โอ้ยสุดยอดครับ
จ้า
งามงามงาม
งามเลยจ้าพี่น้องนี่โอ้หนังเด้อเจ้า
หนังหรือไฟ อ่า
ฝ่ายสิบ่นั่งเขี่ยมันเมื่อยเด้อ